เคยสงสัยไหมครับว่าเราดันสายตรงไหนได้บ้าง เป็นคำถามที่มือใหม่ที่หัดโซโล่เนี่ยมักจะสงสัยกัน จริงๆการดันสายเนี่ยสามารถดันได้ทุกตำแหน่งนะครับ แต่มันจะมีบางโน้ตนะครับผมที่นิยมดันกัน และค่อนข้างปลอดภัยไม่ว่าคอร์ดที่รองอยู่จะเป็นคอร์ดอะไรก็ตามนะก่อนที่จะไปดันสายเนี่ยเราต้องมีความรู้พื้นฐานนะครับผมเรื่อง 1 สเกล 2 คือเรื่องของขั้นคู่นะครับผม ใครที่ยังไม่แม่นนะผมก็สามารถไปค้นหาวิดีโอการสอนของเราใน YouTube ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ มันจะเป็นการรวมทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะครับผมที่มือกีตาร์ควรจะรู้ไว้นะครับผมตั้งแต่ระบบโน้ตเลย เราจะมาดูเรื่องทฤษฎีก่อนนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือสเกลที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นสเกล pentatonic scale นะครับผมซึ่ง R คือ root คือโน้ตตัวแรกของสเกลนั้นๆนะครับผม ซึ่งโน้ตที่อยู่ในตำแหน่งอื่นนะผมก็จะมีทำหน้าที่เป็นคู่ของมันนะครับเช่นคู่ 5 เป็นต้นนะครับผมจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมเราจะดูตำแหน่งแรกในการดันสายนะครับผมซึ่งค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมนั่นก็คือดัน 1 เสียงเต็มนะครับผมเข้าหาคู่ 5 ของสเกลนะครับ ซึ่งดัน 1 เสียงเต็มนะครับจากโน้ตตัวนี้เข้าหาเสียงที่อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นโน้ตคู่ 5 นะอันนี้คือตำแหน่งแรกนะฮะซึ่งคู่ 5 นั้นสามารถดันค้างได้เป็นโน้ตจบได้นะครับผมเพราะเป็นคู่ 5 perfect นะฮะตำแหน่งที่2นะครับผมคือการดันเข้าหา root นะครับผมการดันโน้ตตัวนี้นะครับผมเข้าหาเสียงที่เป็น root ของสเกลนะฮะเราจะดัน1เสียงเต็มนะครับผมเพื่อให้เสียงนั้นเข้าหา root ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็น root ของสเกลนะครับผมเราสามารถดันค้างได้นะผมเพื่อเป็นโน้ตจบได้นะฮะสองตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งยอดนิยมในการดันสายนะครับเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับผมสามารถดันสายได้ไม่ว่าคอร์ดข้างหลังจะเป็นคอร์ดอะไรก็ตามนะครับผมถ้าเป็นคอร์ดที่อยู่ในสเกลเนี่ยค่อนข้างจะดันได้อย่างปลอดภัยนะครับและสามารถดันค้างเสียงจะให้ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นโน้ตตัวจบได้นะผมซึ่งเมื่อเราดันค้างยาวๆเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเพลงมันจบแล้วนะผมหรือว่าโซโล่มันจบแล้วนะโดยไม่ต้องมีโน้ตอะไรมาต่อ หรือว่าค้างยาวเพื่อให้มันเกิดความสมบูรณ์นะต่อมานะผมเรามาดูตำแหน่งต่อไปที่นิยมดันกันนะผมนั่นก็คือตำแหน่งนี้ครับแต่เราจะดันเพียงครึ่งเสียงนะผมเข้าหาคู่3นะซึ่งเป็นการดันเข้าหาโน้ตตัวนี้นี่เองนะครับผมให้เสียงออกมาเป็นโน้ตตัวนี้ตำแหน่งนี้ดันได้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะผมต้องคอยดูคอร์ดด้วยว่าคอร์ดนั้นเข้าหรือเปล่านะครับและมันจะให้ความรู้สึกแบบไม่จบนะผมก็คือว่าสามารถดันค้างเนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่าเพลงมันยังไม่จบหรือว่าโซโล่ยังไม่จบแต่ต้องมีโน้ตที่เป็นโน้ตตัวต่อไปมาจบมันนะครับผมเรียกง่ายๆว่าดันแล้วต้องไปจบที่โน้ตตัวอื่นนั่นเองนะครับฉะนั้นนะผมการดันสายเนี่ยที่จะรู้สึกว่าปลอดภัยและเป็นโน้ตตัวจบได้เนี่ยก็คือคู่ 1 กับคู่ 5 นะครับผมซึ่งเป็นคู่ perfect นะฮะส่วนคู่อื่นๆเนี่ยเวลาดันเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่จบนะครับผมมันจะต้องดันไปแล้วแล้วไปจบที่โน้ตตัวอื่นนะครับผมการที่จะค้างเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าโน้ตมันเหมือนกับโซโล่ยังไม่จบนะครับผมมันจะต้องไปจบที่โน้ตตัวอื่นที่เป็นโน้ตที่มีความแข็งแรงนะครับผม ยกให้ดูอีกตำแหน่งหนึ่งครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งที่ยอดนิยมในการดันสายเหมือนกันนะนั่นคือตำแหน่งตรงนี้ครับ นั่นคือการดันเข้าหาคู่ 4 ของสเกลนะครับผมโดยที่เราจะดัน 1 เสียงเต็มนะ แต่ว่าเป็นตำแหน่งที่ดันแล้วจะต้องไปจบที่โน้ตตัวอื่นนะครับผมซึ่งจะทำให้ความรู้สึกว่ามันจบมากกว่านะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมก็คือว่าเป็นคู่ที่เวลาดันแล้วอาจจะต้องดูคอร์ดนิดนึงว่าคอร์ดที่รองอยู่นั้นเป็นคอร์ดอะไรนะผม หลักๆแล้วตำแหน่งการดันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ที่นิยมดันกันนะฮะ คราวนี้เราจะมาดูสถานการณ์จริงบนกีตาร์ไฟฟ้ากันบ้างครับ เริ่มจากการที่เราไล่ pentatonic scale position แรกก่อนครับ คราวนี้เนี่ยเราจะตัดลงเหลือสักครึ่งหนึ่งคือครึ่งล่างนะครับ คราวนี้มาดูตำแหน่งแรกกันก็คือการดันเข้าหาคู่5นะครับผมโดยเราเริ่มจากโน้ตตัวนี้ฮะ ดัน1เสียงเต็มนะครับผมเข้าหาเสียงจากคู่5นะฮะ ต่อไปจะเป็นการดันเข้าหา root นะครับผมดันจากโน้ตตัวนี้นะครับดัน1เสียงเต็มนะครับผมเข้าหาเสียงจาก root นะฮะ อีกอันนึงคือการดันเข้าหาคู่3นะครับผม อันนี้เราจะดันกันแค่ครึ่งเสียงนะครับผม ซึ่งตำแหน่งนี้มันจะให้ความรู้สึกแบบเสียงมันไม่จบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจบที่โน้ตตัวอื่น เช่นอาจจะดันเข้าไปแล้วก็จบแบบนี้นะฮะ หรือเราจะจบแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับจะมาดูลิกสั้นๆนะผมที่ใช้ตำแหน่งการดันสายพวกนี้นะครับ สังเกตนะผมว่าจะมีการดันสายที่เราสอนไปแล้วนะครับผมอยู่ในลิกพวกนี้ด้วย ใครที่ชอบความรู้แบบนี้นะครับผมแล้วอยากเรียนมากกว่านี้อยากไปให้มันสูงกว่านี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมให้ลงเรียนคอร์สของเรานะผมเพราะเราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับผมตั้งแต่การจับคอร์ดแรกเลยยาวไปถึงจนโซโล่เลยเรียกว่าคุณซื้อครั้งเดียวเนี่ยเรียนได้ยาวๆเลยครับ แล้วแบบเรียนเนี่ยละเอียดมากและปริมาณมหาศาลนะครับผมเรียกว่ามากมายมหาศาลถึงเกือบ400บทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณมันมากมันจะลงรายละเอียดลง detail ได้เยอะกว่าแบบเรียนที่มันสั้นๆนะครับ อย่าให้ความไม่รู้นะผมมันครอบงำเรานะผมอยากรู้อะไรเนี่ยต้องเรียนเรียนแล้วเป็นให้เร็วนะผม อย่าเสียเวลางมเองนะผมหาความรู้ที่ตัวเองไม่ถนัด อยากรู้อะไรเรียนเลยครับจะได้เป็นเร็วๆแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นฮะ เอาเวลาไปสร้างสรรค์บทเพลงเอาเวลาไปเล่นให้มีความสุขดีกว่านั่งปวดหัวไม่รู้จะเรียนอะไรเรียนแล้วไม่พัฒนาเล่นกี่ปีก็อยู่ที่เดิมนะฮะ เปิดบทเรียนฟรีใน YouTube ก็ไม่เข้าใจนะผม ฉะนั้นนะครับผม มุ่งตรงไปที่เป้าหมายเลยนะผม ครั้งเดียวแล้วเอาให้รอดนะครับผม และอย่าลืมนะครับผมติดตามความรู้ดีๆได้ที่เพจ GuitarJump ครับ